รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
โลกคือละครทุกตอนต้องดำเนินไป อยู่ที่ใจของเรา ไม่ว่าถนนสายยาวสักเท่าไหร ไม่ว่าชีวิตเธอเป็นแบบไหน ไม่ว่ารอยยิ้มของเธอจะมีมาเท่าไหรฉันจะตามไป รอยยิ้มของแผ่นดิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลเกาะสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ และด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือต้นจามจุลียักษ์ มันยักษ์ขนาดไหนครับ คือมันจะกินเนื้อที่เนี่ยครับประมาณ หนึ่งไร่เศษทีเดียวครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าสนใจของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ครับรายการรอยยิ้มของแผ่นดินครับจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับกลุ่มอาชีพชุมชนที่เขาประสบความสำเร็จนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามกันครับ ซึ่งช่วงนี้สนับสนุนโดยกลุ่มปตทครับ ผมเดินทางมาอยู่ที่อำเภอพนมทวนครับจังหวัดกาญจนบุรีครับเพื่อที่จะมาดูผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ขึ้นชื่ออีกหนึ่งอย่างของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับพูดคุยกับคุณจักรพันธ์สอนใจครับเป็นประชาสัมพันธ์นะครับกลุ่มสตรีอาสาพัฒนาเกษตรกรทุ่งสมออำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นะฮะก็ สนใจมากเกี่ยวกับเรื่องของจมูกข้าว
ครับ
นะครับอันนี้ถือว่าเป็นการต่อยอดผมเข้าใจถูกป่ะ
ถูกต้องครับ
นะฮะจากข้าวนะครับมันก็มีจมูกข้าวตามปกติเนี่ยจมูกข้าวสมัยก่อนผมว่าเขาไม่ได้สนใจเลยกันนะ
ครับผม ใช่ครับคือสมัย
เป็นอาหารสัตว์หรือเปล่าฮะ
จะคล้ายๆอย่างนั้นเพราะว่าคนเมื่อก่อนยังไม่มีความรู้ยังไม่รู้ว่าจมูกข้าวมีประโยชน์ยังไง
อ่าฮะ
นะฮะเพราะหลังจากที่มีการวงการศึกษาเนี่ยว่าจมูกข้าวมีประโยชน์ยังไงมีวิตามิน บี อี ยังไงแล้วก็
ครับ
มีสารอะไรต่างๆเนี่ยก็เอามาใช้ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อให้สามารถสร้างมูลค่าให้กับการเป็นการต่อยอดจากข้าวให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาใหม่แล้วก็เพิ่มมูลค่ามากขึ้น
ประโยชน์ของจมูกข้าวมีเรื่องอะไรบ้างฮะ
อ่านะครับนั้นเห็นได้ชัดก็มีวิตามิน B เยอะนะครับบี
ครับ
หนึ่ง บี สิบสอง อะไรแล้วก็มีวิตามิน E นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเห็นชัดๆก็คือช่วงระบบผิวพรรณตะคริวเหน็บชาเท้าชาระบบขับถ่ายนะครับแล้วนอกจากนี้ยังมีการช่วยต่อสารต่อต้านสารอนุมูลอิสระนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ที่ไม่ให้เกิดโรคมะเร็งนะครับแล้วก็มีสารพวกเมลาโทนินทำให้นอนหลับสบายผ่อนคลายความเครียด
ปัจจุบันนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับที่มาจากจมูกข้าวครับ
อ่าอันนี้ชัดเจนนะครับอันดับแรกก็คือจมูกข้าวรุ่งอรุณครับซึ่งเป็นประเภทเครื่องดื่ม
อ่า ครับ
อันนี้ได้เป็นสินค้าโอท็อปห้าดาวของ สำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยที่เราทำเนี่ยพอดีเราไปประกวด เค บี โอ
อ่าฮะ
ที่เมืองทองธานีได้อันดับสองของประเทศก็เป็นจมูกข้าวอบกรอบกุ๊กกิ๊กทานแล้วอารมณ์ดีเราเจาะกลุ่มตลาดกลุ่มวัยรุ่นและเด็กนะครับที่ไม่มีการทอดครับมีแต่วิธีการอบอย่างเดียวแล้วก็เป็นอาหารสุขภาพนะครับอันนี้ก็คือเป็นจมูกข้าวอบกรอบรสอบเนยงาขาวสมุนไพรรสดั้งเดิมนะครับช็อกโกแลตแล้วก็ใบเตยงาดำครับผม
อ่า อ๋อ เออ รสชาติเป็นยังไงอ่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ชิมครับอันนี้นะครับเป็นจมูกข้าวอบกรอบรสอบเนยงาขาวนะครับ
อ่าอ่า
นะครับแล้วก็มีหลายๆรสครับ นะครับเป็นไงบ้างครับ กรอบไหมครับ
อืมกรอบแล้วเออเพลินดี
ครับ
หวานหวาน
ทานวันวันทานเล่นๆนะครับ
อืมอืมอืม
ส่วนอันนี้ครับเป็นรสใบเตยงาดำซึ่งพวกนี้เราใช้ของสดๆทำหมดเลยนะครับอย่างน้ำใบเตยเนี่ยก็ใช้น้ำใบเตยสดๆนะครับมาผสมนะครับ
อืมอืมอืม
ทุกอย่างเนี่ยมีเครื่องหมายอย จี เอ็ม พี แล้วก็จะมีเครื่องหมายของมปชนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายอย
อืมอืม
จี เอ็ม พี มกทกสนะครับจะมีจมูกข้าวเครื่องดื่มที่เป็นเครื่องดื่มชงทานที่เราได้โอท็อปห้าดาวทานคู่กับกาแฟโอวัลตินได้
อ่า อืมอืม อืมหอมดีฮะ อร่อย อร่อยอร่อยใช้ได้เลยฮะ หาซื้อได้ที่ไหนบ้างอะครับ
อันนี้จะมีร้านที่โครงการหลวงนะครับสี่สองสาขาแล้วก็ร้านของฝากถ้าภาคใต้ก็มีที่ห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์ครับผม
อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากก็คือการรวมกลุ่มกันของที่นี่
ครับผม
นะครับรวมกลุ่มมากี่ปีแล้วฮะเนี่ย
อ่าสิบสี่ปีแล้วครับผม
สิบสี่ปีมีสมาชิกในกลุ่ม
ปัจจุบันนี้มีสมาชิกหนึ่งร้อยสิบสี่ท่านความภูมิใจก็คือที่เรามาพัฒนาถิ่นฐานบ้านเกิดของเราให้มีการสร้างงานสร้างอาชีพโดยมีหน่วยงานราชการมาช่วย support ก็คือพัฒนาชุมชนของจังหวัดกาญจนบุรีในระดับอำเภอระดับจังหวัดก็มาดูแลกลุ่มอาชีพให้มีการมีเงินมีรายได้มีความเป็นอยู่ดีกินดีนะครับแล้วก็เป็นสร้างงานสร้างความมั่นคงให้คนในชุมชน
เออ ครับขอบคุณมากคุณจักรพันธ์สอนใจครับนะฮะเป็นประชาสัมพันธ์นะครับของกลุ่มสตรีอาสาพัฒนาเกษตรกรทุ่งสมออำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผม
โอ้นี่ผมบิชอปอันนี้ให้คุณแม่
ครับผม
อันนี้ทานเอง นี่ทานเองอร่อยอร่อยอร่อย
<laughs> ได้ ครับผม
โอ้เป็นไงสวยไหมครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับโอท็อปขึ้นชื่อของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับและข้างๆผมก็คือคุณจุรีพรเจริญสมบัติครับประธานกลุ่มดอกไม้แห้งจากธรรมชาติสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
นะครับ แหมผมเดินไปนี่แบบว่าใครๆก็ต้องคิดว่าผมต้องแบบเอาดอกไม้ไปให้ผู้หญิงแน่ๆนะครับสวยมากๆครับจนผมคิดว่านี่คือของ คือดอกไม้จริงๆ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันคือ
ทำมาจากไม้กระถินบ้านเราเนี่ยค่ะ เราเรียกเก๋ๆตั้งชื่อว่าบอลลูนค่ะ
บอลลูนนะเพราะดูกลมๆดีใช่ไหมฮะขอทราบประวัติความเป็นมาของกลุ่มแม่บ้านกลุ่มนี้หน่อยกันครับจัดตั้งขึ้นมาได้ยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เราก็จัดตั้งมาหลายปีนะคะยัง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยสามสิบสาม นะคะ
ฮะ
ก็ปัจจุบันก็มีสมาชิกอยู่ สามสิบสอง คนนะคะ ก็แรกเริ่มเดิมทีก็ทำกันในครัวเรือนนี่ค่ะ เพราะหมู่บ้านเราก็เป็นหมู่บ้านที่แห้งแล้ง เราก็ทดลองทำผลิตภัณฑ์เพื่อเสริมรายได้ให้กับ
อืม
ชุมชนแล้วก็ในครัวเรือนของเราเอง
อืม
ก็ลองเอาทดลองเอาไม้เนี่ยค่ะมามาม้วนให้มันเป็นกลวย แล้วก็เอามาปักเป็นรูปบอลลูนเนี่ยค่ะ แต่เราก็ไม่ใช่ว่ามีแต่แบบนี้อย่างเดียวนะคะ
ครับ
เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆ มีดอกไม้หลายประเภท
อืม
ที่ทำอยู่นะคะ ทั้งประดู่ทั้งที่หนอนที่เราเอามาทำเป็นดอกเป็นช่อนะคะค่ะ
อืมอืมซึ่งก็เป็นไม้ที่อยู่ในพื้นที่ของเราเองเนี่ย
ค่ะในไร่ในสวนค่ะ
ฮะ
สร้างรายได้
และนี่ก็เป็นโอท็อปนะฮะกี่ดาวคะเนี่ย
สี่ดาวค่ะ
สี่ดาวครับของจังหวัดกาญจนบุรีครับและนอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีอีกหลากหลายอย่างที่เห็นอยู่ในตู้เนี่ยนะครับนี่ก็จากธรรมชาติเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อันนี้ฝักประดู่ค่ะ
นะครับ เราเรียกว่าดอกอะไรครับเนี่ย
เรียกดอกชบาดอยค่ะ
ดอกชบาดอย
ค่ะ
สวยมาก
ค่ะ
อือหือนี่เรามาถึง
ค่ะ
ออดอกไม้นะครับที่ทำจากวัสดุธรรมชาติแล้วก็แบบมันเหมือนกับเลียนแบบธรรมชาติได้อย่างแบบ
ใช่ค่ะ
เหมือนของจริงมากๆเอางี้ดีกว่าแล้วมันสวยมากสีสันสดใสมากคือดอกไม้สดเนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่นานแต่ดอกไม้แห้งเนี่ยอยู่กันเป็นปีๆอันนี้ที่เราเห็นอยู่ก็คืออ่ะ
ค่ะ ค่ะ ดอกชบาดอยที่เรา
ชบาดอย
อันนี้ก็ดอกอ่าฝักประดู่เหมือนกัน แต่เราเอามาเลียนแบบธรรมชาติคือทำเป็นดอกขิงนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วอันนี้ก็ทำจากใบลานนะคะ ดูแล้วเหมือนรู้ไหมคะว่าทำเป็นใบลาน
ไม่ไม่รู้ฮะนี่ใบลานเหรอครับ
ค่ะอันนี้ใบลานค่ะ อันนี้ก็ทำมาจากดอกสะแกนะคะ อยู่ริมถนนนี่เหมือนกันในไร่ในสวนเหมือนกันแล้วก็เอามาเข้าดอกกับเกสรบัวตองอะค่ะ
ครับ ครับ อันไหนฮะ
เนี่ยค่ะ ฝักงา
ฝักงา
ค่ะ ที่เราคั่วเม็ดทานหอมๆอะก็เอามาปักกับเกสรบัวตองเหมือนกันค่ะ
ฮะ
เอามาเรียงให้มันเป็นดอกไม้เหมือนกันค่ะ
เออ โอ้โห
มันก็อีกหนึ่งดีไซน์แบบของแต่ละแบบนะคะ ว่าเราจะเอาแบบไหนมาทำอะไรนะคะค่ะ
ครับครับครับมันหลากหลายมากคือเขาเรียกดอกดอกอะไรนะครับ
ดอกไฮเดรนเยียค่ะอันนี้เราก็เลียนแบบ
อ้าหอมฮะ ครับ
จากธรรมชาติเหมือนกันของจริง
ครับ
ค่ะ อันนี้บกขมป่าทานไม่ได้นะคะ
ครับ
เราก็เอามาเข้าช่อให้มันเป็นหลายรูปแบบนะคะ
อืม
ก็เอาไว้ไว้จัดช่อสวยๆ
อืม ผมสามารถที่จะไปหาซื้อที่ที่ไหนยังไงได้บ้างครับ
ก็มีที่สวนจตุจักรอะค่ะ
สวนจตุจักร
ค่ะ
นะครับ
มีอยู่สี่ห้าร้านนะคะที่เราส่งอยู่นะคะ
อ่าฮะ ฮะ
แล้วก็ในไทยวัสดุ
ฮะ
เกือบทุกสาขาค่ะ ที่เขาเปิดนะคะ
มีหมด
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ร้านดอยคำค่ะ
ครับมีหน่วยงานไหนมาส่งเสริมสนับสนุนอะไรบ้างฮะ
ก็มีหน่วยงานภาครัฐค่ะ ก็มีพัฒนาชุมชน
ครับ
เกษตรจังหวัดนะคะ แล้วก็อุตสาหกรรมค่ะแล้วก็พาณิชย์จังหวัดค่ะ
อือฮึ
ทางพัฒนาชุมชนเขาก็จะส่วนมากจะพาไปออกบูธออกงานแล้วก็คอยสนับสนุนกลุ่มให้เติบโต
ครับ เออเออ
ปีที่แล้วเราจะได้สี่ดาวนะคะ เราก็ออกแบบใหม่นะคะ เพิ่มมูลค่าให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
อืมอืม
เชิญเลยค่ะ
ได้ครับ มีสวยกว่านี้อีกแล้วเนี่ย
มีสวยกว่านี้ค่ะแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้มากกว่านี้นะคะ
อ๋อคือทำเป็นแพ็กเกจ
นะคะ ค่ะ
นะฮะเป็นแจกันนะครับแล้วอันนี้คือน้ำ
หัวน้ำหอมเนี่ยนะคะเป็นแอโรมาค่ะ
ขวดน้ำหอม อ๋อเป็นอโรมาแล้วก็
ค่ะ
ที่เขานิยมกันนะครับ
เราจะใช้นะคะเราก็เอาเทมาใส่ในนี้นะคะ
ใส่ในนี้
ค่ะแล้วไอ้ก้านไม้ที่เราเสียบไว้กับลูกบอลลูนเนี่ยนะคะมันจะดูดน้ำหอมขึ้นมานะคะ
อ๋อ ดูดกลิ่น อ๋อ
มันทำให้กระจายกลิ่น สวยด้วยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะคือมีกลิ่นหอมไปทั่วบ้านนะคะ
อืม ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณจุรีพรเจริญสมบัติครับประธานกลุ่มดอกไม้แห้งจากธรรมชาตินะครับที่มาเล่าเรื่องราวดีๆบอกเล่าสู่กันฟังนะครับกับสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของจังหวัดกาญจนบุรีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับเห็นสีสันแล้วก็ลายผ้าขาวม้าผืนนี้ไหมครับนี่ก็คือผ้าขาวม้าร้อยสีขึ้นชื่อนะครับของที่บ้านหนองขาวแห่งนี้แหละครับซึ่งโอ้โหลายแบบวิจิตรแล้วก็สวยงามมากๆทีเดียวครับแต่ว่าผมเองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนักนะครับขออนุญาตพูดคุยกับประธานกลุ่มมัดย้อมผ้าทอบ้านหนองขาวนะครับคุณป้าหมากบบุญเฉลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับอันนี้เป็นชื่อเล่นไหมฮะหมาหมากบเนี่ย
อ่า ชื่อจริง
ชื่อจริงนะฮะมาชื่อหนึ่งเดียวในในไทย
ใช่ หนึ่ง ใช่
<laughs> นะครับและนี่ก็เป็นหนึ่งเดียวในไทยเหมือนกันนั่นคือ
ใช่
ผ้าขาวม้าร้อยสีขึ้นชื่อของที่นี่เลย
ใช่จ้ะ อันนี้เป็นลายเอกลักษณ์ดั้งเดิมเขาเรียก
นะครับ อันนี้จุดเด่นมันอยู่ที่ไหนฮะ
เขาเรียกลายตาจักร
ลายตราจักรดูตรงไหนฮะว่าลายตราจักรเนี่ยฮะ
นะ อ้าวมันจะมีลายของมันลายจักรเนี่ย เนี่ยนะสองเที่ยวสองเที่ยวเนี่ยสองเที่ยวอ่าเปลี่ยนสีทีเหลืองสองเที่ยวแดงสองเที่ยวเนี่ย
ฮะ โอ
คือต้องใช้กระส้วยสี่ลูก
ครับครับครับ
นะแต่เอกลักษณ์ของหนองขาวเนี่ย
ครับ
จะต้องมีตายกทุกผืนนะ ยก
ตายกคืออย่างนี้
อ่าอันนี้เขาเรียกชายตกเล็กก็หนึ่งยก
อ่า อืม ครับ
แล้วก็ชายตกกลางนี่ก็หนึ่งยกอันนี้เขาเรียกยกใหญ่
อืมแล้วเนี่ย ยกใหญ่อืม
นะ ถ้าไม่มีตายก ของนี้นะจะไม่ใช่ผ้าหนองขาว
อืมอืม
นะ ถ้าผ้าหนองขาวจะต้องมีทุกผืนเลย
ครับด้วยคุณภาพของผ้าเนื้อผ้าที่เหนียวแน่นทนทานเพราะผ้าขาวม้าเนี่ยมันถ้ามันไม่ทนมันไม่ใช่ผ้าขาวม้านะครับแล้วมันต้องสวยด้วยนะนะครับแล้วมันดูสิฮะคุณผู้ชมมันสวยมากอ่ะ
ทนมากไม่ ใช่ใช่ ที่นี่จะแตกต่างกับที่อื่นมาก
ครับ
คนโบราณนะ
ครับ
บวชลูกก็คือต้องใช้ผ้ากำมะตาจักร
ฮะ
เอาไว้นุ่งนาค อาบน้ำ
เออเออเออ
แล้วเวลาลูกชายจะสึก
ศึกครับ
ก็ต้องใช้ผ้าตาจักรเนี่ย เอามากราบมาไหว้ลาผู้เฒ่าผู้แก่อีก
อืม
ถ้าโบราณหนองขาวเอกลักษณ์นะ
ครับ
เวลาได้แต่งงาน
อ่า
ปลูกเรือนหอ
ครับ
ทางเจ้าสาวก็จะซื้อผ้าตาจักรเนี่ยแขวนหอให้
เอาไปแขวนทำไมฮะ
แขวนหอหมายถึงว่าเจ้าสาวเนี่ยจะจะต้องตัดเสื้อตัดผ้าให้ให้เจ้าบ่าวหนึ่งชุด
อ๋อ
พร้อมทั้งมีผ้าขาวม้าด้วย
มีหน่วยงานอะไรเข้ามาช่วยส่งเสริมสนับสนุนเรื่องอะไรบ้างไหมฮะพัฒนาชุมชนจังหวัด
ทางหน่วยงานราชการเนี่ยคือเราจะให้ไปออกร้านเราอยากจะแปรรูปอะไร
อือฮึ
ก็จะเข้ามาดูแล
ผมต้องจัดสักหนึ่งผืนละนะครับ
<laughs>
นะใส่ไปเลยแล้วกัน
ได้เลย
นะ นะฮะก็
ได้เลย
เนี่ยแหละครับผ้าขาวม้าที่มีเอกลักษณ์มากๆวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณป้าหมากบบุญเฉลยครับประธานกลุ่มมัดย้อมบ้านหนองขาวขอบพระคุณครับ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับอ่าฮะจัดไปหนึ่งผืนนะ ไป กลับบ้านครับนะฮะ เยี่ยมมาก
พร้อมแล้ว มหกรรมปตทรวมพลคนรักหมากรุกไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบการแข่งขันระดับภูมิภาคทั้งภาคกลาง เหนือ อีสาน และใต้ เริ่มแข่งขันรอบคัดเลือกภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หกถึงเจ็ด กรกฎาคมนี้ ที่โรงแรมโคสะ จังหวัดขอนแก่น มาร่วมคว้าสิทธิ์การเป็นแชมป์ประจำภูมิภาค เพื่อช่วงชิงสุดยอดแชมป์ระดับประเทศประจำปีนี้ สนใจโทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด สอง เจ็ด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เลิฟหมากรุกไทย ดอท คอม ศึกครั้งนี้รอคุณอยู่
รอยยิ้มของแผ่นดิน
ตอนนี้นะครับเราจะไปพบกับสุดยอดของผลิตภัณฑ์ โอท็อป นะครับที่เลื่องชื่อครับในด้านของการอนุรักษ์ดนตรีไทยนะครับพบกับคุณสมชัยชัมพาลีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของสมชัย
ดนตรีไทย
ดนตรีไทยนะครับชื่อนี้เนี่ยคนที่อยู่ในแวดวงของเครื่องดนตรีไทยรู้จักกันดีนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาพูดคุยถือว่าเป็นเกียรติมากๆทีเดียวนะครับ
รู้จัก ใช่ครับ
แล้วก็ทั้งหมดที่เราเห็นนะครับนั่นคือเครื่องดนตรีไทยทั้งหมดนะครับ
ครับ
อย่างแรกก็คือเอาเป็นว่าคนที่เล่นไม่เป็นมองแล้วก็จะเห็นว่ามันสวยงามมากส่วนใครที่แบบว่าเป็นคนชอบดนตรีไทยอยู่แล้วนี่ต้องถือว่า
ครับ
อยู่กันได้เป็นวันๆนะครับนะฮะเพราะว่ามีแต่เครื่องดนตรีไทยที่หลากหลายแล้วสวยงามมากๆทีเดียว
ครับครับ ใช่ ครับ มีตั้งแต่ดีดสีตีเป่าเล่นไปเรื่อยๆเป่าขลุ่ยก็ขลุ่ยก็ดีดก็ตะเข้อะไรซอแล้วแต่ใครจะถนัดอะไรชอบอะไรครับครับ
นะครับ ทั้งหมด จุดเริ่มต้นแหละครับคุณสมชัยครับของการมาสนใจในเรื่องของดนตรีไทยนี่เริ่มมายังไงฮะ
ครับ คือจริงๆนะผมเป็นคนที่ชอบในในในด้านดนตรีไทยมาตั้งแต่เด็กเพราะคุณพ่อคุณแม่เขาก็เล่นกันสมัยโบราณโบราณกันมาก่อนแล้วก็
ครับ อืม
คือตอนนั้นมันเลยฝังใจมาพอดีอยากจะเล่นอยากจะอะไรก็ตั้งแต่หัดเล่นมาคุณพ่อกับแม่หัดมาเล่นก็เล่นกันมาตลอดฮะ
ฮะ ครับ
เล่นเครื่องสายเครื่องซอเล่นสีตีเป่าก็เล่นเล่นมาแต่ละอย่าง
อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นฮะสิ่งรอบข้างผมเนี่ยนะครับ
ครับ
นี่ก็คือเครื่องดนตรีไทยทั้งหมดแล้วก็ในชื่อของสมชัยดนตรีไทย
ครับ ครับอันนี้ทำเองทั้งหมด
นะครับทำมากี่ปีแล้วครับ
เกือบสี่สิบปีแล้วครับ
เกือบสี่สิบปี
ครับ
นี่ใช่ไหมฮะที่บอกว่าเป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์โอท็อปห้าดาว
ใช่ ครับครับ
นะครับของจังหวัดกาญจนบุรี
ครับครับอันนี้มันเป็นการฝังมุกส่วนใหญ่ที่เขาฝังมุกเนี่ยมันบางทีไม่ได้ฝังก็ถมเอาแต่นี่เราต้องแกะแล้วฝังเขาเรียกฝังมุก
อย่างแรกคือมองแล้วสวยงาม
ครับ
อย่างต่อไปคือเรื่องของเสียง
ครับก็เสียง
อันนี้เสียงเนี่ย
ครับ
คุณสมชายเองก็ต้องเป็นคนที่ดูแลทั้งหมด
ครับคือเสียงเนี่ยก่อนที่จะได้มันเป็นเสียงดีๆเนี่ยเราก็ต้องพยายามหาคัดไม้ที่
อืม
มีคุณภาพที่อย่างดี
ครับ
หาไม้ที่มันไม่แตกไม่ร้าวแล้วก็ไม่เป็นตาส่วนใหญ่จะหาเสียงก่อนคัดเสียงได้เสียงโปร่งทุกเสียงไหมตรงอับตรงไหนที่ลูกไหนที่อับที่มันไม่ชัดเราก็ต้องคัดเป็นเกรดๆเอาเสียงที่ดีขึ้น
ครับ ครับ
มันจะได้เสียงปิ้งทุกทุกลูก
ใช่ไหมฮะ
อ่าตอนนี้เราก็ต้องมาจูนเสียงเข้าอ่าตั้งแต่สอลาทีโดเรมีฟาซอล
ก็ยังมีอีกหลากหลายมากนะครับอันนี้คือ
อ่าครับครับ อันนี้ตะโพนกลองตะโพนฮะ
ตะโพนตะโพน นะครับครับ
ตัวเราต้องเช็คเสียงว่าเสียงนี้มันถึงมันจะเข้าอยู่อยู่ในจุดไหนหย่อนไปไหมตึงไปไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างไอ้ของมอนอย่างนี้ย่อจากส่วนใหญ่ก็มาเป็นส่วนเล็กอีกแต่เล่นได้
ครับ ครับ ครับ
อย่างประเภท นี่เรียกกองแขก
ครับ
นะกองแขกเนี่ยธรรมดามันก็มีทั่วไป
อืม
ใช่ไหมฮะตอนนี้การที่จะให้ดีให้สวยขึ้นดีและทำให้สวยฝังลายลงไปไอ้นี่ต้องฝังไอ้นี่เราแทนงา
อ๋อครับ
ก็เป็นเรซิน
อ๋อฮะ
เรซินทำให้ขาวเหมือนงาแล้วก็
ครับ
กุดฝังเหมือนรายการเหมือนมุกแหละ
อ่าฮะ
ฝังเข้าไปอีกอย่างเงี้ย
ครับอันนี้คือเล่นได้จริงหรือยังไงฮะหรือทำให้โชว์หรือยังไง
ค่ะไอ้ ไอ้ไอ้นี่เล่นได้จริง
เล่นได้จริงเหรอฮะ
ครับ จริงจริงๆแล้วเนี่ยบังเอิญช่วงนั้นพอดี มาทำใหม่ๆเพราะมันมีพัสดุมีไม้มันไม้มันท่อนใหญ่ๆพอจะมีหาได้ไม้ขนุนไม้อะไรต่ออะไร
ครับครับ
สมัยจากสามสิบกว่าปีนะ
โอ้
ไม้พวกนี้มันอายุอย่างน้อยเกือบห้าสิบปีขึ้นที่จะทำรางใหญ่ๆอย่างนี้ได้ เนี่ยมันเรียกว่า
โอ้โห
ได้
ตีได้นะฮะนี่ก็เป็นจะเข้จริง
ตะปูตะเข้เหมือนกันครับเล่นได้จริงๆฮะ
นะฮะนะครับหรือจะเป็นซอ
ค่ะนี่ซออู้ซออู้
นะครับอันนี้ซออะไรฮะ ซออู้
นะนี่ซอด้วง
ซอด้วง
อ่าฮะ
นะครับสีได้จริงๆ
สีได้จริงๆแล้วอันนั้นจะเป็นข้าวซอสามสายนั่น้
เนี่ย โอ นะครับ
คือดนตรีไทยเราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆจะหยุดไม่ได้ถ้าหยุดแล้วมันก็จะ drop ลงไป
ครับ
อย่างน้อยทำเป็นของโชว์ก็ได้หรือตั้งที่สวยๆงามๆก็ได้เล่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อืมอืมอืม
คือจะทำพยายามทำให้มันดีที่สุด ทั้งทั้งเสียงทั้งรูปร่างก็ต้องให้ให้ให้มันมาตรฐาน
ครับ
ต่อไปใครก็เห็นว่าเออดนตรีไทยไม่ใช่ว่าทำแล้วก็ไปวางอิเล็กเกะกะ ของเราเนี่ยมันวางแล้วมันมองแล้วมันมันมีค่า
มีทั้งความสวยงามมีทั้งในเรื่องของความเป็นศิลปะ
เราติด ครับ ครับครับ
นะครับอยู่ในนั้นแล้วก็สิ่งสำคัญคือมันเป็นการต่อยอดนะครับนะฮะของภูมิปัญญาไทยตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายที่เขาได้ทำมา
ครับครับ
อย่างหนึ่งนะครับที่ช่วยผมได้ในช่วงตอนเรียนหนังสือก็คือดนตรีไทย
ครับ ครับ
เหตุผลก็คือการเล่นดนตรีไทยทำให้เรามีสมาธิ
ใช่ครับ
เมื่อเรามีสมาธิดีแน่นอนครับเรื่องการอ่านหนังสือเรื่องการท่องจำมันสบายอยู่แล้วนะครับนั่นคือประโยชน์ที่ได้แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการอนุรักษ์นะฮะสิ่งที่ปู่ย่าตายายได้สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับจากคุณสมชัยชัมพาลีนะครับแห่งสมชัยดนตรีไทยครับขอบพระคุณมากครับ
ใช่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  ใช่ อืม ใช่ ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาชมผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้า โอท็อป ห้า ดาวขึ้นชื่อของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับและข้างๆผมก็คือคุณกาญจนาคูหาการนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท ซี เค Industry สองพัน จำกัดนะครับหรือนี่ที่เราเห็นก็คือกาญจนาชาหม่อนออร์แกนิก
ใช่ค่ะ
คำว่าออร์แกนิกก็หมายความว่าปลอดสารพิษอย่างนั้นเหรอครับ
ค่ะ เป็นอินทรีย์ค่ะ ปลอดสารพิษแน่นอน
อืม
ปลอดเคมีค่ะ
ครับขอทราบประโยชน์ของว่าใบหม่อนก่อนดีกว่าครับมันมีประโยชน์อะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ใบหม่อนนี่ก็คือใบหม่อนที่เราใช้เลี้ยงไหมนี่เองนะคะค่ะ
อือฮึ
แต่คุณประโยชน์นะคะ จากกรมหม่อนไหมนะคะ ท่านก็มีงานวิจัยนะคะว่าใบหม่อนเนี่ยค่ะ
ครับ
มีคุณประโยชน์มากมาย อันดับแรกเลยค่ะ สารกาบาตัวนี้ค่ะ ช่วยบำรุงระบบประสาทด้วยนะคะแล้วก็ช่วยปรับระดับความดันโลหิต
อือฮึ
จะปรับให้เป็นปกตินะคะ และสารสำคัญอีกสองตัวค่ะ ที่เป็นพระเอกเลยนะคะคือสารไฟโซสเตอรอลที่อยู่ในใบหม่อนนะคะ
อือฮึ ครับ
ตัวนี้ค่ะที่จะสามารถลดคอเลสเตอรอลได้เลยนะคะ
อืม
ค่ะ เรียกว่าลดไขมันที่อยู่ในเส้นเลือดเราเนี่ยนะคะค่ะ
อืม
แล้วอีกตัวหนึ่งค่ะ คือสาร ดี เอ็น เจ ตัวนี้ค่ะจะช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะ
ครับคุณสมบัติเยอะมาก
ค่ะ
วันนี้มีชาใบหม่อนมีกุหลาบนี่หมาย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 ความว่ายังไงครับเพื่อประดับเพื่อความสวยงามหรือยังไง
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ อ๋อไม่เลยค่ะ เรามาจับมาทำชาหมดเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เพราะเนื่องจากว่าดอกไม้หลายชนิดที่เราทานได้นะคะ แล้วก็มีคุณประโยชน์เยอะแยะเลยนะคะ
ครับ
จริงๆกุหลาบเราก็กินมานานตั้งแต่เป็นขนมไทยๆเราด้วยนะคะค่ะ
ครับครับ
แต่ว่าเราก็เป็นใบหม่อน ใบหม่อนล้วนๆก็มี ไม่ผสมอะไรก็มีนะคะ หรือจะเป็นใบหม่อนผสมดอกกุหลาบที่เราปลูกเองนะคะ เพราะว่าดอกกุหลาบนี่ถ้าเราไปซื้อเขาเดี๋ยวเขาจะฉีดยาเอานะคะเราต้องปลูกเอง
อ่าฮะ อ่าฮะ
หรือจะเป็นชาใบหม่อนผสมดอกมะลิแบบนี้ก็ได้ค่ะ มะลิเราก็ปลูกเองนะคะค่ะเพราะว่าถ้าไปซื้อเขานี่อาจจะการที่เขามาร้อยมาลัยเขาอาจจะไม่ได้ทำแบบอินทรีย์เหมือนอย่างเรานะคะค่ะ
อ๋อ ครับครับ ครับครับ
แล้วก็ใบหม่อนผสมมะตูมด้วยค่ะ เป็นมะตูมนี่เป็นยาอายุวัฒนะแบบไทยๆเลย แต่ที่นำมาผสมเนี่ยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่เบื่อในรสชาติค่ะ
อืมอืม ครับ
แล้วก็ยังมีผสมอย่างอื่นอีกเยอะแยะค่ะ
อ๋อ อีกมากมาย
ในเครื่องสมุนไพรต่างๆค่ะ
นะครับผมขออนุญาตวันนี้นะครับเอ่อเป็นช่วงเวลา
ค่ะ
tea time นะครับก็อยากจะมาชิมชา
อ่า ค่ะ
ดื่มชาแต่ว่านี่คือเป็นชาใบหม่อน
ค่ะนะคะ
นะครับ ว่ารสชาติมันจะแตกต่างจากชาที่ผมเคยดื่มมากน้อยขนาดไหนนะครับ
ค่ะ และในใบหม่อนนี่ไม่มีคาเฟอีนด้วยค่ะ
หอมครับ
หอมนะคะ
หอมใช้ได้เลยฮะ
ค่ะ
รสชาติดี
<laughs> ขอบคุณค่ะ
รสชาติดีรสชาติดีฮะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้น่าสนใจทีเดียวครับ
ค่ะ แล้วก็ไม่มีคาเฟอีน ไม่มีสารแทนนิน พวกฝาดๆที่จะทำให้เราท้องผูกนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
อ่าฮะ
ทานก่อนนอนก็ได้นะคะ ค่ะ คุณต้นทานก่อนนอนหลับสบายเลยค่ะค่ะ
เออ
อันนี้จะเป็นใบหม่อนที่เรามานำบดละเอียดนะคะอันนี้เราส่งโรงงานอุตสาหกรรมอาหารค่ะ
ครับ อ๋อครับ
ค่ะ ก็จะใส่พวกโรงงานข้าวโรงงานบะหมี่ โรงงานไส้ขนมพวกโมจิไส้ขนมเปี๊ยะอะไรต่างๆนะคะแม้กระทั่งวงการสปาก็ใช้นะคะ
อืม ครับ สินค้าต่างๆที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็น โอท็อป ห้าดาวของจังหวัดกาญจนบุรี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับจุดเริ่มต้นแรกๆเนี่ยนะครับผมว่าแน่นอนฮะทุกอย่างมันต้องมีปัญหานะครับมีใครเข้ามาช่วยสานต่อในการทำให้
ค่ะใช่ค่ะ
ใบหม่อนหรือว่าชาใบหม่อนประสบความสำเร็จของคุณกาญจนาบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ได้มามีโอกาสคัดสรรนะคะ ในระดับ ห้า ดาวของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ได้มีหน่วยงานนะคะ หลายหน่วยงานนะคะ โดยเฉพาะหน่วยงานของพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะได้สนับสนุนตั้งแต่
อือฮึ
ส่งไปอบรมต่างๆนะคะ ในเรื่องการบรรจุภัณฑ์แพคเกจจิ้ง หรือการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ
ครับ
จนกระทั่งเราก็ได้รับ ห้า ดาวจนทุกวันนี้ค่ะ
ที่เราเห็นกุหลาบนี่ใช่ไหมครับที่ปลูกเอาไว้แล้วก็เอามาทำเป็นชา
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ คุณต้นเนี่ยค่ะ กุหลาบมะลิอะไรต่างๆ ต้องปลูกเองหมดเลยค่ะ รวมทั้งสมุนไพรอื่นๆด้วยค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับคนที่นิยมดื่มชาชอบดื่มชาแล้วอยากจะให้หันมาลองดื่มชาใบหม่อนบ้างครับ
ค่ะ ชาสมุนไพรเนี่ยนะคะ ค่ะ ก็ไม่ได้เป็นสารเคมีนะคะ แต่ว่ามันจะได้ผลดีมากเลยค่ะ ถ้าหากว่าเราดื่มอย่างต่อเนื่องนะคะ และโดยเฉพาะชาสมุนไพรที่เป็นออร์แกนิกที่เป็นอินทรีย์นะคะ จะดีต่อสุขภาพมากๆค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคุณกาญจนาคู่หาการครับกรรมการผู้จัดการบริษัท ซี เค Industry สองพัน จำกัดนะครับที่ให้เกียรติกับรายการแล้วก็มาแนะนำเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจกับคำว่าชาใบหม่อนครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พร้อมแล้ว มหกรรมปตทรวมพลคนรักหมากรุกไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบการแข่งขันระดับภูมิภาคทั้งภาคกลาง เหนือ อีสาน และใต้ เริ่มแข่งขันรอบคัดเลือกภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หกถึงเจ็ด กรกฎาคมนี้ที่โรงแรมโคสะจังหวัดขอนแก่น มาร่วมคว้าสิทธิ์การเป็นแชมป์ประจำภูมิภาคเพื่อช่วงชิงสุดยอดแชมป์ระดับประเทศประจำปีนี้ สนใจโทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด สอง เจ็ด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เลิฟหมากรุกไทย ดอท คอม ศึกครั้งนี้รอคุณอยู่
รอยยิ้มของแผ่นดิน
คุณผู้ชมครับความสุขและก็รอยยิ้มในวันนี้ที่เราได้เห็นครับเกิดขึ้นจากคนในชุมชนนะครับที่นำเอาทรัพยากรที่มีอยู่รวมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับมาพัฒนาสินค้า โอท็อป ของตัวเองเพื่อเป็นการสร้างมูลค่าสร้างรายได้สร้างงานสร้างอาชีพและสร้างความสุขให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนนั่นเองครับคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการครับสามารถแนะนำรายการเข้ามาได้โดยเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช รอยยิ้มทีวี ครับ รายการรอยยิ้มของแผ่นดินจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมได้ใหม่ครับทุกคืนวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
โลกคือละครทุกตอนต้องดำเนินไป อยู่ที่ใจของเรา ไม่ว่าถนนสายยาวสักเท่าไร ไม่ว่าชีวิตจะเป็นแบบไหน ไม่ว่ารอยยิ้มของเธอจะมีมาเท่าไร ฉันจะตามไป รอยยิ้มของแผ่นดิน